น้องซอเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ หน้าสวย อันนี้เป็นแกงไก่เผ็ดนะคะ มันฝรั่งแล้วก็มีหอม
아, 거기. You make money.
ข้าวของที่ร้านน้องซอนุ่มมาก สลัดแอปเปิลใส่ข้าวโพดนะคะอันนี้เอามาในจานที่2แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปกินข้าวที่ร้านของน้องซออีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ไม่ผิดแน่เพราะเราโทรนัดไว้เรียบร้อยโอป้าเตรียมตัวเรียบร้อยค่ะ 안녕하세요นะ
네, 안녕하세요. 네, 안녕하세요.
สวัสดีครับ
네, สวัสดีครับ
เนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
นี่ใช่แล้ว
네. Thank you.
21 ธันวาคม 2567 ค่ะ เราโทรนัดที่ร้านของน้องซอไว้เรียบร้อย จะไปถึงที่นั่นประมาณบ่ายโมงนะคะ นัดเอาไว้ที่บ่ายโมง โอป้านัดเพื่อนไว้อีก2คนเป็นสหายร่วมรุ่นของโอป้า2คนมาเจอกันที่ร้านของน้องซอค่ะ อันนี้หน้าสดนะคะ แค่ครีม แต่ไม่ได้ทาแป้งทาอะไรเนาะไม่ลองพุงลองพื้นอะไรเลย ทาลิปสติกนิดเดียว แล้วก็เขียนคิ้วหน่อยหนึ่งจบ ยังไม่เคยเล่นหิมะเลย ยังไม่เคยแตะหิมะเลยขอบอก ไม่เคยได้เหยียบดินอ่ะมันเท้ามันไม่ได้เหยียบดินข้างนอกอะค่ะ มันมีแต่ อยู่ใต้ โรงรถเนาะไม่ได้ออกข้างนอก แล้วก็ขึ้นรถ จบ วันนี้จะเป็นวันแรกที่ได้เล่นหิมะแน่นอน เล่าพอหิมะพี่น้องเลย <laughs> อันนี้สวนแอปเปิล เยซานจังหวัดชุงชองใต้นะคะ
Yesan is famous for apples.
เยซานนะคะ เขตเยซานเป็นเมืองแห่งแอปเปิลนะคะเป็นเมืองแอปเปิลของเกาหลีนะคะ ขึ้นชื่อเลยเป็นแหล่งแอปเปิลเลยนะคะอุ้ยภาษานะแอปเปิลป่ะปะ แอปเปิลแอปเปิลนะคะเป็นเมืองแอปเปิล แต่ก็ยังแพงอยู่ดีนะคะ แล้วก็แพงมากๆด้วย ข้างบนเห็นไหมคะเห็นข้างบนไหมดูนี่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 แอปเปิลทั้งนั้นเลยนะคะสวนแอปเปิลทั้งนั้นเลย เนี่ยตามถนนเนี่ยก็ใช่แอปเปิลค่ะ นะ นั่นก็แอปเปิลค่ะนั่นก็สวนแอปเปิล เยซานเป็นเมืองเกษตรนะคะ เราจะเห็นฟาร์มใหญ่ๆเยอะมาก อุตสาหกรรมเรื่องพวกโรงงานก็เยอะนะคะ แล้วก็คาดว่าคนไทยน่าจะเยอะมากที่นี่นะคะ แต่ยังไม่เคยเจอคนไทยจริงๆ น้องซอจะเป็นคนไทยคนแรกอย่างที่บอก ก็ยังเป็นคนไทยคนแรกที่จะต้องได้คุยด้วย Electric side
いらっしゃいませ。
but the last time is closed. It turned, yeah, it's switched off last time.
Ah, there's no sign.
มีลูกค้ามาแล้วหนึ่งคนอยู่ข้างหน้าเราสอง two cars นี่ เรามาถึงร้านน้องซอแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะรอเพื่อนของโอป้าก่อน แต่ข้างนอกหิมะตกแรงเลย สัมผัสแรกของการเล่นหิมะโอ้ โอป้าบอกว่ามันจะเจ็บ มันจะเจ็บไหม ครั้งแรกเดี๋ยวครั้งแรกก็จะจับหิมะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้มันนุ่มๆค่ะ มันเหมือน น้ำแข็งใส น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสที่มันบดละเอียดมากๆนะ ฮะคุณนัท กินไม่ได้ <laughs> น้ำแข็งใส ชัดๆ โอ้ยอยากจะมีน้ำแดงมาใส่จังเลย <laughs> อู้แต่มันเย็น มันเย็น <laughs> ว่า โอ้ be careful เดี๋ยวเข้าไปในห้องในร้านน้องซอค่ะ
이따 이거 있어? 지금 날라고?
What the name of it again, please?
닭도리탕?
닭 도리탕. ก็จะมี side dish เยอะเลย ผ้ากิมจิ
파김치.
อันนี้เป็นกิมจิ หอม
이거 묵은지
묵은지
볶음,
볶음
샐러드,
샐러드
네,
깻잎 고추 버섯
볶음.
볶음. อันนี้เป็นแกงไก่เผ็ดนะคะ ก็จะ เป็นหม้อใหญ่อย่างนี้นะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงสองฝั่งนะคะ ราคา 60,000 วอนนะ
Not tomato, potato.
ก็ตีเป็นเงินไทยกลมๆที่ประมาณ 1,800 บาท
어.
오바, 오바 콩짜장 있잖아. 오바에 거기
นี่มี
오바이 공짜가 어디지?
มันฝรั่ง
그 앞 양푼이 동태탕 옆에.
มันฝรั่งแล้วก็มีหอม
아, 거기 간 적 있지 않아? 전에?
ไก่จะเป็นตัวหลักเนาะ ค่ะสองคนนี้เป็นเพื่อนของโอป้านะ
거의 뭐 구독자 2억 3억 있는데가 거기구만.
คะเป็นเพื่อนสนิทกันเลย คบกันมานานมากนะคะ
어, 장난 아니야, 중국은.
ก็เวลาไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวแล้วก็ไปช้อปปิ้งนะคะ วันนี้นูนานะคะ หรือว่าพี่สาวก็จะพาไปช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าแก้วไม่ค่อยมีเสื้อผ้าจากเมืองไทยมาเท่าไหร่
Is it too sweet?
ที่ร้านน้องซอก็จะเสิร์ฟข้าวเป็นถ้วยแบบนี้ แล้วก็มีฝาปิดมาด้วยนะคะ
You make money.
ข้าวของที่ร้านน้องซอนุ่มมาก โอปป้าสั่งแกงไก่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเห็นว่าแก้วชอบกินเผ็ด
아, 여기는
อร่อยดีค่ะ
근데
ไก่นุ่มมากๆ ด้วย
우리나라 광고를 하는 거니까
มันฝรั่งก็เปื่อยกำลัง ดี
우리나라 광고가 얼마나 안 내가 맞아, 그거.
กลิ่นแกงไก่ไม่ฉุนนะคะ เดี๋ยวลองชิมนี้ดูนะคะ
우리랑 거의 비슷하구만.
อืม
그 도덕적으로
มันเหมือนแกงไก่
학교.
안 온대.
응.
อะไรสักอย่างบ้านเราแต่
독도 탔어?
มันไม่เผ็ดอ่ะ
어? 독도 탔어? 아, 독도는 안 탔어.
แต่ไก่ตัวใหญ่มากโอ้ดูกระดูก
거기 수덕사
ดูกระดูกค่ะใหญ่มากเลยอะ
신항까지 2,800원이야.
추석호텔 간식.
จริงๆชุดนี้เหมาะสำหรับ 6 คนแต่ว่าเรามีกันแค่4คนก็เลยทานไม่หมดค่ะ
어, 수덕사
เวลาออกมากินข้าวนอกบ้านแก้วไม่ค่อยได้ตักเองนะคะ ส่วนใหญ่โอป้าจะเป็นคนตักให้ แล้วแกก็จะคอยเอานั่นเอานี่ให้เรากินนะคะ ก็เป็นผู้ชายอบอุ่นค่ะ
갈 때는 돈 되게 많이 내고 올 때는 돈 되게 많이
ก็เป็นการกินเลี้ยงก่อนวันคริสต์มาสนะคะ
갈 때 돈
เพราะว่าเพื่อนของโอป้าก็ช่วยตกแต่ง
더 빠지면 돼.
คริสต์มาสนะคะ ที่โรงเรียนของโอป้าด้วยนะคะ
저도 가면 보고 싶다고.
อันนี้เป็นเห็ดหอมผัดนะ
그게 계속 그 남아 있었거든.
นิ่มๆ ลื่นๆดี อร่อย
그냥 일찍 봤으니까.
สลัดแอปเปิลบวกกับข้าวโพดนะคะก็อร่อยดีอันนี้ขอเพิ่มตั้งอีกรอบนะคะ
처음에
อันนี้เป็นกิมจิผักกาดเขียวปลีนะคะเหมือนผักกาดดองบ้านเรา
완전 잘하는 데가 아니잖아.
แต่ว่ารสชาติอ่อนกว่า
이거 원래 살짝 안 좋아?
เนี่ยค่ะ สลัดแอปเปิลใส่ข้าวโพดนะคะ อันนี้เอามาในจานที่2แล้ว อันนี้เป็นพากิมจิ เป็นกิมจิต้นหอมแต่ว่า
그나마 예고를 워낙 오래 썼어갖고.
ใส่กับรากของโทราจินะคะ ก็จะเหนียวๆนิดนึง
예고는 못 가르친다고 나가.
도라지. <clears throat> 도라지.
예고를 못 가르친다고 나가라고 했대.
ส่วนอันนี้กิมจิพริก
너도 있지.
음.
아, 서울인데도
ค่ะและในที่สุดเราก็กินไม่หม
거기 외국인
ดมันเยอะมากๆนะคะ
그 여자 남자가
ไก่น่าจะประมาณสัก
목이 제일 맛있대.
ตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งหรือไม่ก็ตัวครึ่งนะคะ ตัวใหญ่มาก ที่ร้านน้องซอ กินเสร็จแล้วเพิ่งจะเห็นนะคะ ว่ามีกันเปื้อนนะคะ
ที่ร้านน้องซอมีอันนี้ด้วยนะคะ มีเสื้อกันเปื้อนนะ
일회용 치마.
ไปดิ
Yeah, because it's right. Like 짬뽕.
นี่ก็ใส่แบบนี้แต่ไม่ได้ใส่เนาะ
You need that only 짬뽕 too.
ตอนที่เข้ามาในร้านได้คุยกับน้องซอแป๊บเดียวนะคะ เพราะน้องซอยุ่งกับงานอยู่เนาะ ก็เลยทานข้าวก่อน แล้วพอกินเสร็จก็เลยออกมาถ่ายรูปกับน้องซอ น้องซอเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ น่าสวย
เมื่อกี้คุยกับน้องซอแล้วนะคะ น้องซอตัวเล็ก น้องซอตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็สวยกว่าในวิดีโอเยอะมาก อยากบอกว่าน้องอ่ะเป็นคนสวยเลยแหละนะคะ แล้วก็ผิวสวยมากด้วย ตัวเล็กๆ น่ารักอ่ะดีใจมากๆเลยจะได้มาเจอน้องๆอ่ะ
뭐야?
น่ารัก อัธยาศัยดี
아니,
นะ
the heat from the sea.
네, 네,
It's
어,
light.
네,
The pressing,
네,
you can control the
วันนี้เป็นการเล่นหิมะครั้งแรกแล้วก็ลื่นหิมะครั้งแรกเลย ตอนนี้อาศัยรถเพื่อนของโอป้าไป คาเฟ่นะคะ
เราออกเดินทางจากร้านน้องซอไปที่คาเฟ่ ROAD 1950 นะคะ ซึ่งอยู่ติดกับชายทะเลนะคะ
AI도
ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็ถึง
얼굴이
โอป้าฝากรถไว้ที่ร้านน้องซอนะคะ แล้วก็ออกเดินทาง
그래도 그 정도는 아닌데 얼굴 이상하게 나오는데 가리면 멀쩡하게 나와. 이마를 딱 모르겠네.
มาถึงแล้วค่ะ คาเฟ่ ROAD 1950 นะคะ เป็นคาเฟ่ริมทะเลที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีประภาคารสีแดงเด่นเลยนะคะ คาเฟ่แห่งนี้อยู่ที่เมืองทังจินนะคะ เขตเดียวกันกับของอำเภอของน้องซอนะคะ แต่ว่าติดชายทะเล เป็นคาเฟ่ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ยิ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ ทำให้มีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ และอีกสำคัญมันก็อยู่ในช่วงใกล้จะคริสต์มาสด้วย ที่นี่มีที่นั่งเยอะนะคะ จะมีข้างในแล้วก็มีข้างนอก แต่ว่าข้างนอกอ่ะ มันโอ้โห ไม่ไหวค่ะ เย็นจัดหนาวจัด เราลองออกไปยืนดูแล้วไม่ไหวจริงๆ ขอเข้าข้างในดีกว่า ราคาเครื่องดื่มไม่ใช่เบาๆนะคะ สีแก้วเนี้ยเราสั่งมา ราคาพอๆกับอาหารที่ร้านน้องซอเลยนะคะ ความจริงของที่เกาหลีอ่ะมันแพงทุกอย่างนะคะ แพงกว่าบ้านเรา 3-4 เท่า แต่ว่าค่าแรงของเขา ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แชร์ประสบการณ์การนั่งส้วมสาธารณะที่เกาหลีนะคะ เนื่องจากบ้านเขาเย็นเนาะ เขาก็เลยปรับอุณหภูมิให้มันค่อนข้างอุ่น นั่งลงในตูดนี่อุ่นเลยนะคะ แล้วนั่งๆไปก็มีคนมาเคาะประตูเนาะ เราก็เคาะกลับเพราะว่าเขาก็อยากจะรู้ว่าข้างในมีคนหรือเปล่า เป็นวัฒนธรรมของเขาค่ะ วันนี้เรามาเพื่อละลายซับโดยเฉพาะนะคะ โอป้าจ่ายตังค์เพื่อซื้อเสื้อผ้าที่ห้างเนี้ย หมดไปหลายแสนอยู่เหมือนกัน ก็ได้เสื้อผ้ามาเยอะพอสมควรค่ะ
그 옛날에 저런 적 있었어.
กว่าจะกลับมาถึงร้านน้องซอก็ค่ำมืดไปเลยนะคะ อันนี้โอป้าขับรถไปเฉียวเสา ที่ลานจอดรถใต้ตึกนะคะ แล้วทีเนี้ยคิดว่าตัวเองอะรถต้องเอาไปซ่อมแน่เลยที่ไหนได้ เพื่อนมาเช็คดู อ้าว มันเป็นแค่สีของเสาอะค่ะ มันแปะเข้ามาที่รถเฉยๆไม่เป็นอะไรนะคะ ป้าก็ดีใจใหญ่
거기 노랗고 검은색 고무 있잖아. 그게
สรุปว่าไม่ต้องเสียตังค์เข้า อู่ซ่อมนะคะ
안녕하세요. Well, look at the sunset.
Look at solar.
ตอนนี้กลับบ้านแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอปะ เน่
Dry cleaning, dry cleaning, hand wash, and you can use washing machine, but with the not strong detergent.
ถ้าอยากจะได้บรรยากาศน้ำแข็งใสที่มันบดละเอียดมากๆนะ
Don't eat. Don't eat. Don't eat.
คุณนะ
No, no. <laughs>
กินไม่ได้ เอาน้ำแข็งใส ชัดๆโอ้ยอยากจะมีน้ำแดงมาใส่จังเลย อู้แต่มันเย็น มันเย็น โอ้ไม่แซ่บ
Slippery, slippery.